เครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด หลังปลดระวางเปรียบเสมือนนกยักษ์ที่หลับใหล ซึ่งมีสมญานามว่าราชินีแห่งฟากฟ้า
สวัสดีทุกๆคนตอนนี้เราอยู่ที่ เจ็ดสี่เจ็ด Cafe อยู่แถวลาดกระบังนี่ เราได้ boarding pass มาแล้วหรือตั๋วเข้าชมข้างบนเป็นเครื่องบิน เราสามารถนำตั๋วเนี้ยไปแลก เครื่องดื่มได้ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ถ้าแพงกว่านั้นเราก็ต้องไปเพิ่มข้างบน เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศโดยรอบข้างนอกและชมบรรยากาศภายในตัวเครื่องบิน เดี๋ยวตามกันไปดูได้เลย
เจ็ดสี่เจ็ด Cafe เป็นร้านกาแฟบนเครื่องบินในกรุงเทพที่หรูหราและใหญ่โตมากๆ ด้วยขนาดที่ใหญ่มหึมาทำให้ผู้คนเรียกมันว่า จัมโบ้เจ็ต เครื่องบินลำนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ สิบ ไร่ บรรยากาศติดริมคลองประเวศบุรีรมย์ และมีต้นไม้พื้นหญ้าธรรมชาติล้อมรอบ สร้างความผ่อนคลายให้กับคนที่มาใช้บริการได้เป็นอย่างดี และยังเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ทุกคนต้องมาเช็คอินให้ได้ ภายในเน้นให้เห็นโครงสร้างเหล็กของเครื่องบินตกแต่งสไตล์ลอฟท์ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เรากำลังลดระดับลงสู่ท่าอากาศยาน เจ็ดสี่เจ็ด คาเฟ่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นคาเฟ่เครื่องบินที่ปลอดโควิด เราจะต้อง สแกนลงหรือลงทะเบียน สวมใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ โดยที่คาเฟ่แห่งนี้จะจำกัดจำนวนคนในการเข้าชมในแต่ละรอบ โดยเปิดในช่วงเวลาระหว่าง แปดโมงเช้าจนถึงประมาณ หกโมงเย็น สถานที่ตั้งก็จะอยู่ตรงข้ามซอยเอื้ออาทรลาดกระบังหนึ่ง ในวันนี้ เจ็ดสี่เจ็ด Cafe ได้ปลุกนกยักษ์ที่หลับใหล ที่ในช่วงเวลาหนึ่งมันเคยเป็นเครื่องบินลำใหญ่ที่สุดในโลก ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องบิน เจ็ดสี่เจ็ด ลำจริง สูงและใหญ่มากๆ ภายในมีสองชั้น บาร์เครื่องดื่มจะอยู่กลางลำนั่นเอง
อ่า พร้อมแล้ว let's go ไม่ต้องดูเลย อันนี้จะเป็นส่วนหัวของเครื่องบินเนาะ ว่าเขาจัดสถานที่ได้สวยงาม ข้างนั้นจะเป็นด้านหลัง ดีค่ะ
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศโดยภาพรวมตั้งแต่โซนหัวเครื่องบินไปยังหางเครื่องบินถือว่าเป็นเครื่องบินลำใหญ่ที่มีความกว้างขวางใหญ่โตพอสมควรเลยทีเดียว และที่นั่งก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลือกนั่งรับประทานเครื่องดื่มได้ตามความชอบได้เลย และก็จะพาเดินผ่านคาเฟ่ ไปยัง ส่วนหางของเครื่องบิน บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคนไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าเขามีการเว้นระยะห่างและจำกัดจำนวนคนในการเข้ามาใช้บริการ ดังนั้นจึงค่อนข้างสะอาดและปลอดภัย นี่ถึงแล้วโซนหางของเครื่องบินสวยงามมาก ตอนนี้เรามาชมวิวของปีกเครื่องบินอีกฝั่งหนึ่ง นั่นก็คือตรงกลางของลำจะเจอกับคาเฟ่ที่น่ามาใช้บริการเป็นอย่างมาก และอีกจุดหนึ่งที่จะต้องมาถ่ายรูปนั่นก็คือ จุด บริเวณวิวยืนบนปีกเครื่องบินด้านนอก เป็นมุมที่ทำให้รู้สึกว่าเราได้เห็นถึงบรรยากาศภายนอกเครื่องบินได้อย่างชัดเจน และจะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลย และจุดต่อไปที่จะพาไปชมในเครื่องบินนั้นจะเป็นจุดไหนตามมาเลย และแล้วมันก็คือชั้นสอง ของเครื่องบิน นั่นก็คือจุดไฮไลท์จุดสำคัญที่ใครๆมาแล้วจะต้องไม่พลาดมาชม โดยเด็ดขาด โดยจุดๆนี้อาจจะต้องต่อแถวเข้าคิวรอถ่ายรูปสักนิดหนึ่ง แต่ก็ยังมีที่นั่ง วี ไอ พี ให้นั่งพักผ่อนได้ ชั้นบนห้องนักบินสุดเท่ เป็นห้องควบคุมที่ยังสมบูรณ์เกือบทุกอย่าง ถ้าตอนเด็กใครเคยใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบิน มันคงจะตื่นเต้นสุดๆไปเลย โดยจุดๆนี้เนี่ย เขาจะให้เวลาในการถ่ายรูป ประมาณคนละไม่เกิน ห้า นาที เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้อื่น
อ่าเดี๋ยวจะพาไปชมห้อง
ของนักบิน
มีปุ่มอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยมันจะมีเบาะสองที่นั่ง ก็มีอุปกรณ์อู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่มีหมวกเดี๋ยวจะใส่หมวกถ่ายรูปสวยๆ
หลังจากที่ได้พาชมความสวยงามของเครื่องบินชั้นบนกันแล้ว ก็รู้สึกเหนื่อยอยากจะทานน้ำ เราก็จะลงไปชั้นล่างไปยังโซนบริเวณของคาเฟ่เพื่อสั่งเครื่องดื่มที่เราชื่นชอบ แล้วเราก็จะมาพักผ่อนตามอัธยาศัยกันได้เลย คาเฟ่แห่งนี้ยังใช้กาแฟอาราบิก้าของไทยที่บ้านปางขอนจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริ สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟต้องห้ามพลาดเลยทีเดียว
เอาเป็นนมสดคาราเมลเย็นกับ
คาราเมลเย็นหนึ่ง
โกโก้เย็น
โกโก้เย็นนะคะ
เอาเป็นแบบหวาน พอดีแบบกลางๆ half sugar
ห้าสิบนะคะ คูปองสองใบนะคะขออนุญาตรับบัตรโดยสารนะคะ
ก็จะได้อันนี้ เราก็ได้นำ boarding pass เมื่อสักครู่เนี่ยในค่าเข้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพื่อนำมาแลกเป็นเครื่องดื่มนี่แก้วละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นำตั๋วเข้าชมมาแลกได้ ถ้าใครซื้อเกินราคาก็เพิ่มเงิน อันนี้จะเป็นโกโก้เย็น รสชาติเป็นยังไงบ้าง เข้มข้นมากๆ อร่อยด้วย อันนี้จะเป็นคาราเมล นมคาราเมล หอม หอมมัน หวานอร่อย มีกลิ่นของคาราเมล ถือว่าภาพรวม คุ้มค่าคุ้มราคา ก็โดยภาพรวมถือว่าดีมากตอนนี้เรานั่งตรงเก้าอี้สุดหรูตรงบริเวณของชั้นหนึ่ง ใกล้ๆกับร้านคาเฟ่ตรงกลางลำเนาะ นี่ก็จะเห็นเป็นประตู ประตูฉุกเฉิน ประตูหนีไฟ เราอยู่ใกล้ตรงนี้เลย โซฟานั่งสบายมาก ของก็รสชาติอร่อย ของกินเครื่องดื่มมีเค้กด้วย นอกจากได้ทานเครื่องดื่มแล้ว เรายังสามารถเรียนรู้โครงสร้างภายในเครื่องบินไปในตัวได้อีกด้วย สำหรับการพามาชมคาเฟ่บนเครื่องบินในวันนี้ก็สนุกสนาน ใครมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวแถวลาดกระบังก็ต้องมาที่คาเฟ่เครื่องบินแห่งนี้ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้แล้ว เราก็เตรียมตัวที่จะกลับ ลงจากเครื่องบินโดยเริ่มเดินจากส่วนหางไปยังส่วนหัวของเครื่องบินนั่นเอง
หาที่จอดรถด้วย เพราะว่าเขาให้จอดรถฟรีได้ไม่เกินหนึ่งร้อยคัน